สวนแก้ว Walk Rally สัมผัสของดีวิถีนนท์ หกสิบหก ในวันนี้ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงาน สวนแก้ว Walk Rally สัมผัสของดีวิถีนนท์ หกสิบหก เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนด้านสุขภาพ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ และยกระดับการสร้างการรับรู้ของผลไม้ ซึ่งเป็นของดีประจำจังหวัดนนทบุรีให้เป็นที่รู้จัก โดยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ประกอบด้วย วัดสวนแก้ว ธนาคารออมสิน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรี สำนักงานเกษตรอำเภอบางใหญ่ สำนักงานกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี วิสาหกิจชุมชนนนทบุรี วิสาหกิจชุมชนสวนบัวโฮมสเตย์ ตลาดน้ำประชารัฐสวนบัว และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม Walk Rally กันอย่างคึกคักค่ะ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน